น้อมอัญเชิญ บารมีหลวงพ่อธรรมจักร ขอน้อมอัญเชิญบารมีพระแท่นศิลาอาสน์ พระเทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีหูทิพย์มีตาทิพย์มีจิตวิทย์และบุญญฤทธิ์ จงมาประสิทธิ์จงมาประสาทจงมาประสาน อำนวยอวยพรชัยในวัดพระแท่นศิลาอาสน์ให้เกิดสัพพะมงคลมหามงคลนการบัดนี้ด้วยเถิด
สิทธิจิตจังสิทธิสมังสิทธิราโภนโมพุทธายะนาชาลีติ โอมสัพพังโอมสัพพังโอมปฏิกามังลมัชฌิมาทิติมะมาอูปูโอกาสาพุทธคุณังโอกาสาธรรมคุณังโอกาสาสังฆคุณังเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาเสวิตายะภาวิตายะภวีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุจิตายะปริจิตายะสุตมารัตยะเอกาตตานิสังสาปฏิกังขากัตเมเอกาทัสสะปุพังสุเมตินะเมตินะเมติพุทธังปฏิทิเม ธัมมังปฏิทิเม สังฆังปฏิทิเม เอ วิธิสจิตตาภริตังพนาน ตุ อาคา ติ ทันตาสันติเกยังโอ อา ยัมพทันตา ธรรมสา วนการโร อา ยัมพทันตา ธรรมสา วนการโร อา ยัมพทาน ตา
เจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูวัดศรีสะแก้วหนองบัวลำพูพระราชวชิระธรรมยุทธวัดจันทร์กระเพาะปทุมธานี ปิดทองทำบุญต่างแล้วนะครับการที่
พระธรรมเทศนาด้วย
การแสดงพระธรรมเทศนามหาเวสสันดรชาดกครบทั้งสิบสามกันเรียกว่า
ค่ะใน ก็